อ่าสวัสดีนะครับนักเรียนม สี่ทับหนึ่ง สี่ทับสอง และสี่ทับสาม โครงการ เอส เอ็ม เอ พี ที่น่ารักของ KruTodZ ทุกคนนะครับ วันนี้จะมาในน้ำเสียงแบบนุ่มนวลนิดหนึ่งนะครับ เอาล่ะ เรื่องต่อไปนะครับเป็นเรื่องสมการ exponential นะครับ สมการ exponential นะครับ เราก็จะมาแก้สมการกัน ยังจำได้นะว่า exponential เนี่ยจะอยู่ในรูปของ a ยกกำลังตัวเลขนั่นเองนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะจุดจุดนี้นี่อันนี้เป็นเสียงแบบ เอ่อพิธีกร เอ็ม ซี กันเลยทีเดียวนะนะครับ <laughs> อ่ะเราก็มาดูครับเนี้ยหลักการก็คือเราทำฐานให้มันเท่ากัน หรือทำเลขยกกำลังให้มันเท่ากันไม่ได้ทำฐานให้ไม่เท่ากันดีกว่านะครับทำฐานให้เท่ากันแล้วเดี๋ยวเราก็ตัดได้นะครับ ข้อนี้สี่เฉยๆอ่ะมันก็คือสี่กำลังหนึ่งใช่ปะใช่ครับผมอ่าจากนั้นเราก็ทำการเอ่อตัดได้ก็ตัดฐานเลยนะครับ ตัดฐานออกไปเลยทีเดียวนะครับณจุดจุดนี้ ก็จะเหลือหนึ่งเท่ากับ สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่งครับ แล้วเราก็แก้สมการปกติครับ เดิมมีหนึ่งอยู่ ย้ายหนึ่งมาบวกเป็นสองครับ เท่ากับ สอง เอ็กซ์ ครับ x ก็เท่ากับสองส่วนสองครับ เพราะฉะนั้น x ก็เท่ากับ x ก็เท่ากับเท่าไหร่ครับหนึ่งครับ ลองตรวจคำตอบดูนะครับแต่โจทย์ถามอะไรครับ โจทย์ถามเซตคำตอบขอเขียนที่ไม่พออ่า x ก็เท่ากับหนึ่งครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เวลาสอบเช่นเดียวกันโจทย์ได้หาอะไรครับ เซตคำตอบ เพราะฉะนั้นเซตคำตอบคือหนึ่งนั่นเองครับ เห็นไหมครับ ไม่ยากกันเลยนะครับณจุดจุดนี้ โอเคไหมลูกเข้าใจนะจ๊ะอ่ะทีนี้มาดูข้อที่สองนะครับนี่ฐานยังไม่เท่ากันเห็นไหมครับ ตัวนี้ตัวนี้ฐานเป็นอะไรก็เป็นเก้าก็แต่ว่าทางนี้เป็นสามก็ยังไม่เท่ากันก็ก็ทำให้ไม่เท่ากันเนาะโอเคอ่ะก็เก้าเราก็เปลี่ยนเป็นสามยกกำลังสองนะครับ แล้วมันก็ยกกำลัง x ลบสองอยู่ถูกไหมอืมแล้วก็เท่ากับสามยกกำลัง สอง x บวกสามอยู่เห็นไหมครับ ฐานเท่ากันเราตัดฐานทิ้งไปเลยนะจ๊ะก็จะเหลือสองเนาะครูเอาสองคูณเข้าไปพร้อมกันเลยทีเดียวนะจ๊ะเป็น สอง เอ็กซ์ ลบสี่นั่นเองแล้วก็ สอง เอ็กซ์ บวกสามนั่นเอง เห็นไหมจ๊ะเราย้าย สอง เอ็กซ์ มาลบ สอง เอ็กซ์ ครับ อันนี้เป็นสามบวกสี่ครับจะได้ศูนย์เท่ากับเจ็ดคุณพระศูนย์เท่ากับเจ็ดเป็นอะไรครับนี่เป็นเท็จโอ้โหศูนย์มันจะเท่ากับเจ็ดได้ยังไงแสดงว่าสมการนี้ทำไมครับไม่มีคำตอบเมื่อไม่มีคำตอบเพราะฉะนั้นเซตคำตอบคือเซตว่างนะจ๊ะ เอ เอ็ม เอส นิดนึงไฮโซหน่อยเออ อ่า จะสังเกตว่าเราลองทวนดูด้วยนะจ๊ะว่าครูสอนผิดเขียนผิดอะไรหรือเปล่านะจ๊ะก็ต้องเช็คกันด้วยนะครับผม น่าจะถูกแล้วนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับมาดูข้อที่สามนะครับดึมดึมดึมอ่าทันไหมอ่ะรอแป๊บนึง ต่อไปนะครับข้อที่สามนะครับ ข้อนี้ก็ไม่ยากข้อนี้เป็นเจ็ดอยู่แล้วนะครับก็เป็นเจ็ดยกกำลังสามบวก x นะครับเท่ากับ เอ่อ สี่สิบเก้านะครับก็เป็น เจ็ดยกกำลังสองแล้วก็ x บวกสี่นะครับ x ตัดนะครับก็จะเหลือสามบวก x นะครับเท่ากับ สอง x บวกแปดเนาะครูเอา สองคูณเข้าไปด้วยนะครับเป็น สอง x บวกแปดนะครับทีนี้ เราก็ ย้ายนะครับ สอง x มาอ่ะเอาไว้ฝั่งนี้ก็ได้ สอง x x ย้ายมาลบ x อ่ะฝั่งนี้มีสามอยู่ย้ายแปดไปลบนะครับ ก็เป็นเอ่อ สอง x ลบ x ก็เท่ากับ x นะครับสามลบแปดก็เท่ากับลบห้านะครับ อ่าเพราะฉะนั้นนะครับ เซต คำตอบ คือ เซตของลบห้านั่นเองนะครับ เราสามารถต้องตรวจคำตอบด้วยนะครับเวลาสอบเวลาอะไรเวลาสอบแข่งขันนู่นนี่นั่นก็ตรวจแต่ว่าตอนนี้ครูแอบตรวจในใจแล้วน่าจะได้นะน่าจะได้ โอเค ข้อต่อไปนะครับข้อที่สี่ก็ยังไม่เท่ากันเช่นกันนะครับเราก็ทำส่วนให้เท่ากันซะ อันนี้ก็เป็น สี่ เอ็กซ์ นะครับฝั่งนี้เก้าเนี่ยมันก็คืออะไร สามกำลังสอง มันก็คือสี่กำลังสองใช่ไหมเพราะนั้นครูขออนุญาตเขียนเป็นสามส่วนสอง นะครับทั้งหมดยกกำลังสองแล้วก็คูณอยู่กับ x บวกหกถูกไหมล่ะ เพราะว่ามันมีกำลัง x บวกหกอยู่ ทีนี้พอเราทำเข้าไปอ่ะจะสังเกตว่าฐานมันไม่เท่ากันนี่เป็นสองส่วนสามอันนี้เป็นสามส่วนสองเนาะครูก็หมุนอันนี้กลับ นี่ก็เป็นลบ สี่ เอ็กซ์ ซะ อ่ะเอาสองคูณเข้าไปพร้อม ครับทำอะไรเราทำพร้อมกันได้นะครับ สอง เอ็กซ์ บวกหก สอง สิบสองเนี่ยเราก็ตัดได้นะครับ ก็กลายเป็นลบ สี่ เอ็กซ์ เท่ากับ สอง เอ็กซ์ บวกสิบสอง เออเนี่ยลบ สี่ เอ็กซ์ อ่ะลบ สอง เอ็กซ์ ฝั่งนี้ก็เหลือ สิบสองเนาะ นี่ก็เป็นลบ สอง เอ็กซ์ โอ้โทษครับ ลบ หก เอ็กซ์ เท่ากับสิบสอง x เดียวก็เท่ากับลบสองเนาะ เพราะฉะนั้น เซต คำตอบ คือ ลบสองนะครับ เอ เอ็น เอส นิดนึง อ่า อ่าถูกไหมเอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอกทวนก่อน น่าจะใช่นะครับ โอเค ลบสองนะ ต้องใช่เลยคณิตศาสตร์ต้องใช่ทุกอย่างต้องตรง เป๊ะ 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 อ่ะ เละตุ้มเป๊ะ ตาลาเละตุ้มเป๊ะ ตาลาเลตุ้มเป๊ะ ตาลาเละตุ้มเป๊ะ ใจ เอาใจ ใจ ดูเพลงโบราณจังเลยช่วงนี้ ช่วงนี้มีเพลงใหม่ไหม ข้อสิบสี่ อ่ะ มันก็จะลึกซึ้งขึ้นไป ข้อนี้ เรา เราจะแยกเลยก็ได้นะ แต่ว่าบางคนเนี่ยก็อาจจะไม่สันทัดเนาะ ครูก็ให้ครับ A ใหม่แหละ โต๊ดรอนะ โต๊ดรอ T O D โต๊ดรอ อ่ะ ก็คือให้ A ก่อน อ่า ครูให้ A เท่ากับสามยกกำลัง x ครับ ก็แทนค่าเข้าไป A มันคือสามกำลัง x เพราะฉะนั้นถ้าจับมันยกกำลังสองนะครับ มันก็คือ เอ่อ ถ้าครูจับมันยกกำลังสอง มันก็จะได้ a กำลังสองเท่ากับอะไร สามยกกำลังสอง x เนาะ โอเค เพราะนั้นแทนค่าครูก็จะได้ a กำลังสองลบ สี่ a บวกสาม เท่ากับศูนย์ อืม แต่ใครเก่งจะแยกเลยก็ได้ แต่ครูว่ามันจะงง อ่า พอแยกเสร็จครูก็แยกครับ a a ครับ สามหนึ่งสามลบลบครับ ลบหนึ่งคูณลบสามก็ได้บวกสามเนาะ สี่ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ a เท่ากับลบหนึ่ง หรือ a เท่ากับสามครับ โทษ a เท่ากับหนึ่ง a เท่ากับหนึ่งนะครับ แล้วก็ a เท่ากับสามหรือเนาะ เนี่ยแล้วก็แทนค่ากลับนะครับ ก็จะกลาย a คืออะไรเมื่อกี้ สามกำลัง x อืม แล้วหนึ่งอ่ะมันคืออะไรทำฐานให้เท่ากันหนึ่งก็คืออะไร สามกำลังศูนย์ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ x เท่ากับอะไรครับศูนย์นะนะ เออ ง่ายจริง a คือใครเมื่อกี้ สามกำลัง x เท่ากับสาม สามเฉยๆก็คือสามกำลังหนึ่ง เพราะนั้น x ก็เท่ากับอะไรครับหนึ่งครับ โอเค ดังนั้น เซตคำตอบคือศูนย์กับหนึ่งนะ ต้องตอบศูนย์กับหนึ่งนะ ไม่ได้เอาหนึ่งกับสามมาตอบนะ โอเค ไม่เกี่ยวกันนะครับ ถ้าเราไปตรวจคำตอบมันจะตรง ลองดูสิ อ่ะ เอาศูนย์เข้าไป หนึ่งลบสี่บวกสามเท่ากับศูนย์ไหมล่ะ เท่าเห็นไหม เอา เอาศูนย์ เอา เอาหนึ่งเข้าไปแทน ก็ได้เก้าลบสิบสองบวกสามอ่ะ ก็ได้ศูนย์เห็นไหมครับ ถูกต้อง อ่า โอเค โอเค เก่งจริงๆเลยนะ ตัวแค่เนี้ย มันจะรินอะไรอย่างนั้น ตัวนิดเดียว อ่ะ มาดูข้อหกกันบ้าง ข้อนี้ เราแยกนิดนึงก่อน เนี่ย เราแยกก่อนก็เป็นอะไรครับ สองกำลังสองคูณกับ สอง ยกกำลัง สอง x เนาะ บวก สาม คูณกับ สองกำลัง x ลบหนึ่งครับ สองกำลังสองก็คือ สี่ นะครับ คูณอยู่กับ สองกำลัง สอง x บวก สาม คูณกับ สองกำลัง x ลบหนึ่ง เท่ากับ ศูนย์ นะ ก็เหมือนเดิมใช้โต๊ดรอครูก็ให้ a เท่ากับ สองกำลัง x ครับ แทนค่าครับเด็กๆ แทนค่า a เข้าไปก็จะได้อะไรครับเนี่ย ถ้ายกกำลังสองก็คือ a กำลังสองบวก สาม a ลบหนึ่ง เท่ากับ ศูนย์ นะครับ แล้วเราก็มาแยก factor สี่ เอ กับ a ใช่ไหมนี่ ใช่ไหมครับ ลบหนึ่งคูณบวกหนึ่งได้ลบ อ่า ก็เป็น โอเค ถูกต้องนะครับ ก็จะได้อะไรครับ a เท่ากับ หนึ่งส่วนสี่ หรือ a เท่ากับลบหนึ่งนะครับ a คือใคร a คือใคร ก็แทนค่ากับ a ก็คือ สองกำลัง x หนึ่งส่วนสี่เนาะ ครูหมุนขึ้นมานะ เป็น สี่กำลังลบหนึ่งได้ไหม เออ สองกำลัง x เหมือนเดิม สี่ ก็คือ สองกำลังสอง เจอลบ เจอลบหนึ่ง อ่ะ อ่ะ ละเอียดหน่อย ก็จะได้ สอง x เท่ากับ สองกำลังลบสอง เพราะฉะนั้นครูก็จะได้ x เท่ากับลบสองนะครับ เพราะว่านี่ตัดนี่นะ ฝั่งตรงนี้บ้างนะครับ a ครูคือ สองกำลัง x เท่ากับลบหนึ่งมีไหม สองยกกำลังอะไรเท่ากับลบหนึ่งนะครับ ไม่มี มีไหม ไม่มีอ่ะ สองกำลังศูนย์เป็นหนึ่ง เติมลบมันก็ไม่ได้ถูกไหม ไม่เท่ากัน ตัดไม่ได้นะครับ ไม่มีนะครับ ไม่มีคำตอบ ดังนั้น เซตคำตอบคือ ข้อนี้ได้ลบสองตัวเดียวนะ ลบสองตัวเดียว เป็น singular ปุ๊กปุ๊กนะ ชัวชัวร์แล้วนะครับ โอเค ต่อไป ทันไหม ไม่ทันนักเรียนก็ push plot เพิดพัดอะไรได้นะครับ โอเค เดี๋ยวครูขอไล่ดูก่อน โอ้ จบแล้ว น้อยจัง ก็อย่าลืมไปทำ เขาเรียกว่าอะไรฮะ เอ่อ แบบฝึกหัดนะ แบบฝึกหัด ในใบงานเพิ่มเติมแล้วเพราะโจทย์จะเยอะขึ้นนะครับ ข้อนี้ข้อนี้ถ้าเรากลับ เห็นไหมครับ เนี่ย ตรงเนี้ยมันไม่เหมือนกัน ถูกไหม สี่ส่วนสามกับสามส่วนสี่ เพราะนั้น เพราะนั้น เพราะนั้นถ้าครูใช้โต๊ดรอเหมือนเดิม ครูให้ a อ่ะมันเท่ากับ สี่ส่วนสาม ทั้งหมดกำลัง x ครับ เด็กๆ เมื่อครูแทนค่าออกมา ครูจะได้เป็นอะไร ตัวนี้ก็คือ a ถูกไหม แล้วบวก ตัวนี้ก็ต้องกลายเป็นอะไร มันกลับกัน ก็ต้องเป็นหนึ่งส่วน a ถูกไหม อ่ะ ยี่สิบห้าส่วนสิบสอง เออเนี่ย แล้วคอรนออะไรเก๊ะกะ ตอนนี้คอรนออะไรเก๊ะกะ a กับสิบสองเนาะ ครูก็เอานำสิบสอง a คูณตลอด อ่ะ นออำนำสิบสอง a คูณ ตลอด ก็จะกลายเป็น สิบสอง a คูณเนาะ ก็ได้ สิบสอง a กำลังสองบวก สิบสอง a คูณกับหนึ่งส่วน a a ตัด a ก็เหลือ สิบสอง สิบสอง a คูณยี่สิบห้าส่วนสิบสอง สิบสองตัดสิบสองก็เหลือ ยี่สิบห้า a ไหม เราก็ย้ายมารวมกัน ทุกอย่างมัน เปเดะอ่ะ อืม เปเดะอ่ะ อืม สิบสอง a กับ กับ a แล้วก็ เดี๋ยว ที่ไม่พอเอาใหม่ สิบสอง a เฮ้ย ลบ เดี๋ยวนะ มันน่าจะสี่สามเนาะ สี่ a สาม a สามสี่สิบสอง ลบลบไหมนี่ ใช่ไหม สามสามเก้า สี่สี่สิบหก โอเค ถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้อะไรครับ a เท่ากับ สามส่วนสี่ หรือ a เท่ากับลบ ขอโทษ a เท่ากับ สี่ส่วนสาม นะครับ ทันนะ อ่ะ เราก็นำ a แทนเข้าไปครับ a คือ สี่ส่วนสาม ทั้งหมดกำลัง x นี่ครูก็หมุนกลับก็เป็น สี่ส่วนสาม กำลังลบหนึ่ง ถูกไหม หมุนได้ ถูกไหม ตัด x ครูก็เท่ากับลบหนึ่ง อ่ะ ตอนนี้ a คือคือ สี่ส่วนสาม กำลัง x สี่ส่วนสามเฉยๆก็คือ สี่ส่วนสาม กำลังหนึ่ง x ครูก็เท่ากับหนึ่ง ถูกไหมฮะ โอเค ดังนั้น สีแดงเลยว่ะ ดังนั้น เซตคำตอบคือ ลบหนึ่งกับหนึ่ง เห็นไหม ก็ไม่น่าจะยากนะครับ น่าจะมองเห็นกันอยู่นะ ครูเขียนตัวใหญ่เลย อืม นะครับ ต่อไปข้อที่แปดนะครับ ข้อที่แปด เด็กๆจะสังเกตเห็นว่าข้อที่แปดเนี่ย มัน มัน มันเป็น เนี่ย ตรงเนี้ยมันไม่เหมือนกันเห็นไหมเนี่ย มันเป็น บวกกับลบ เนาะ อืม ไม่เหมือนกัน แต่ว่า แต่ว่านะครับ มันจะเราเราจะตัดแบบ เนี่ย เราจะมาตัดเปี้ยงเปี้ยงไม่ได้ เพราะฐานไม่เหมือนกัน มันเป็นบวกกับลบ ใช่ป่ะ เออ แต่เราอย่าลืมว่า ต่อให้เราให้ตัวนี้เป็น A ถ้าสมมตินักเรียนให้ตัวนี้เป็น A ตัวนี้มันก็ไม่ใช่ลบ A อยู่ดี ใช่ไหมฮะ ใช่ไหม เพราะถ้าเป็นลบ A มันก็ต้องเป็นลบรูทหก ก็จะยากนิดนึง เพราะฉะนั้นเราต้องจัดรูปก่อน จาก ครูถามว่ารูทลบหกลบห้าเนี่ยนะครับกำลังลบหนึ่งอ่ะมันคืออะไร มันก็คือหนึ่งส่วนรูทหกลบรูทห้าถูกไหมครับ ถูกไหมล่ะ แล้วครูทำการคูณด้วยอะไรคะ สั่งยุคหรือคอนจูเกต เออ ครูก็คูณเข้าไป ก็เป็นรูทหกบวกรูทห้า ตรงนี้ หน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลัง ครูก็จะได้อะไรฮะ หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองก็เป็นอะไร เป็น เป็นหนึ่งเนาะ มันก็เท่ากับรูทหกบวกรูทห้าใช่ปะ เออ เพราะว่าอะไรครับ ไอ้รูทหกลบรูทห้าทั้งหมดกำลังลบหนึ่งของเราอ่ะ มันคือตัวนี้ ถูกไหม เพราะฉะนั้น ไอ้รูทหกลบรูทห้าทั้งหมดกำลังลบแปด มันก็ต้องเท่ากับ อะไรครับ รูทหกบวกรูทห้าทั้งหมดกำลังแปด อ่า ครับ ก็คือตรงนี้มันก็คือกำลังหนึ่งอ่ะ ถูกไหมล่ะ เออ มันเท่ากัน เพราะนั้นเราก็เช็คกำลังแปดเข้าไป โอเค เราก็จะได้อะไรครับ ไอ้รูทหกบวกรูทห้าทั้งหมดกำลัง x กำลังสองบวก สอง เอ็กซ์ เนี่ยเท่ากับรูทหกบวกรูทห้าทั้งหมดกำลังแปดอ่า มันก็จะกลับกันนิดนึงก็ตัดได้แล้วนะครับ ก็จะได้ x กำลังสองบวก สอง เอ็กซ์ เท่ากับแปด ก็ย้ายมารวมกัน ลบแปดเท่ากับศูนย์ ครูก็แยก factor สี่ สอง แปดเนาะ บวกลบ อ่า เพราะฉะนั้น x ก็เท่ากับลบสี่กับสองนะครับ ดังนั้น เซตคำตอบคือ ลบสี่กับสองเห็นไหมครับ อ่า นี่แหละก็จบเรื่องสมการ exponential อ่านะครับ แล้วเดี๋ยวคาบหน้าจริงๆอ่ะมันก็ทันนั่นแหละ แต่ว่ามันจะหนักไปสำหรับนักเรียนครูก็จะเบาๆหน่อยนะครับ ก็จะเป็นเอ่อครั้งหน้าเราจะมาเรียนอะสมการ exponential กันนะครับ วันนี้ก็เรียนแค่สมการ exponential ก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย